สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน
จ้าจ้าอ่ะคงหายดีแล้วเนาะเสียง
อากาศเย็นยังค่อยยังชั่วนะครับผม
อา อากาศเริ่มลมหนาวเย็นแล้วนะจ๊ะช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นแต่ว่าสายๆมาก็ร้อนก็แดด
โอ้ นั่งเข้าเวรเมื่อคืนนี้ห่มผ้าสองคืนแล้ว
อืมจ้ะเพราะว่าลมมันแรงช่วงเนี้ย
ครับเอฟ
จ้ะ
ซี งวดนี้โอ้หายไปไหนหมดไม่รู้
หายหมดเลยเหรอ
อืมมีอยู่ไม่กี่ร้อยมั้งสองร้อยได้มั้งตายเลย
อืม จ้ะไม่เป็นไรตามไปเรื่อยๆจ้ะเดี๋ยวตามไปเรื่อยๆไงคลิปนี้เราจะมาสรุปหลักหน่วยเหรอคะ
เอฟซี หาย อืม ครับเดี๋ยววางหลักหน่วยให้ครับเดี๋ยวสรุปพิเศษในตัวให้เลยแล้วก็ไปหลักสิบฟันธงอีกทีชุดเดียว
อืม โอเคโอเคเนาะ
ครับผมอ่าโอเคครับ
จ้ะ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 
เอาหลักหน่วยงวดงวดนี้นะหลักหน่วย
จ้ะ
เด่นสี่ห้าแปดครับ
หน่วยนี้เด่นมีสี่มีห้ามีแปดจ้ะ
ครับแล้วก็เขียนดึงย้อยลงมาห้ากับแปดสองตัว
ห้ากับแปดจ้ะ
อ่าแล้วก็ดึงย้อยลงมาอีกทีหนึ่งเป็นเลขแปดตัวเดียวเลยครับ
อืม ฟันแปดตัวเดียวเลยเหรอจ๊ะ
ครับเดี๋ยววางให้สามชุดเลย
โอเคจ้ะจ้ะ
เอฟ ซี น้อยจัง
จ้ะ
ครับผมมีสองแปดสามแปดห้าแปดครับ
สองแปดสามแปดห้าแปด
ครับโค้งสุดท้ายเดี๋ยวฟันให้ ชุดเดียวไปเลยสองตัวบน
อืม อืมก็ถือว่ายัง
สรุปหลักสิบแล้วก็ฟันไปเลย
ก็ถือว่ายังคงเดิมเนาะ คือตัดให้เน้นๆจ้ะ
ครับ ถ้าเลขเด่นมันเข้าถ้าเลขเด่นมันเข้างวดที่แล้วมันก็ฟันออกมาได้อะสองหนึ่งทีนี้เลขเด่นเรามันเสือกผิดไปไง
อื
เออ
ม
เลขเด่นมันพลาด
ค่ะ จ้ะ
แต่งวดนี้มั่นใจพลาดแล้วไม่พลาดซ้ำเลขเด่น
อืมแสดงว่างวดนี้ใครปักหลักหน่วยนี่ที่แปดนี่ได้ตังค์แน่ใช่ไหม
ครับ ได้แน่นอนครับ
อืมแปดฟัน
แปดมาหลักหน่วยครับงวดนี้
อืมสองแปดสามแปดห้าแปดสามแปดล่างเมื่อกี้มันจะขึ้นบนใช่ไหมเนี่ย
<laughs> มันก็ไม่แน่มันลูกกลมๆเนาะ
เออ จ้ะมันไม่แน่นอนเนาะทุกอย่างแล้วก็แต่ว่าก็อู้เลขน้อยหางมากเลยนะเนี่ย
อืม ครับ
จ้ะ
เดี๋ยวถ้าเหลือเวลาอีกหลายวันก็เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเอาเลขไม่มาด้วยกันสัก ยี่สิบสองชุด
อืม
ครับ
จ้ะ
คลิปนี้ถ้าจะลงก็เต็มกระดาษแล้วมั้ง
จ้ะแต่ว่าเลขดับเอ่อที่ไม่มาด้วยกัน
อืม เอาเลขไม่มาด้วยกันไปก็ได้ครับเขียน
จ้ะ
เลขไม่มาด้วยกันครับมีเขียนเขียนสองแถวไหมแถวละสี่ตัวเขียนได้ไหม
โอเคได้ได้เลขไม่มาด้วยกัน
เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ไปจับคู่เอา
จ้ะเลขไม่มาด้วยกัน
ครับผมเลขไม่มาด้วยกันสูตรที่หนึ่งครับ
จ้ะ จ้ะ
สูตรที่หนึ่งมีศูนย์หนึ่งสามสี่
ศูนย์หนึ่งสามสี่
ไม่มาด้วยกันถ้ามาได้ก็แค่ตัวเดียว
จ้ะ
ครับสูตรที่สองหนึ่งสองสี่เก้า
หนึ่งสองสี่เก้า
นี่ก็ไม่มาด้วยกันครับมาได้แค่ตัวเดียวถ้าจะมา
จ้ะ ค่ะไม่กอดคอกันมาแน่นอน
ครับผมระบบนี้มันจะมั่นคงกว่าเพราะเราเรียงเลขแค่ตัวเดียวแล้วก็นับจากสูตรสามสิบสูตรแค่
จ้ะอืม
เอาตัวที่เหลือน้อยสุดมามันจะไม่มาด้วยกัน
อืมโอเคโอเคอันนี้แค่ชุดบนใช่ไหม
อืม ครับ ครับผม
ค่ะ
มันกลับกลับตัวด้วยมันจะได้ ยี่สิบสอง
จ้ะ
ถ้ารวมเบิ้ลด้วยมันจะเป็นยี่สิบแปดนะผมนับเมื่อกี้อ่ะ
จ้ะ แต่ว่าให้ดูตามหลักนี่แหละ
อืม ถ้ารวมเบิ้ลอะรวมเบิ้ลก็ได้ชุดมันนี้ไม่ไม่น่าจะเบิ้ลหรอกเลขตัวนี้
อืม
ถ้าเบิ้ลก็จะมีตัวเดียวที่เบิ้ลได้ในนี้
จ้ะค่ะ แต่ว่าตัวเลขหลักหน่วยหลักสิบก็ยังคงเดิมใช่ไหมที่แม่ไม้เห็นแน่บนนี่คือหนึ่งมีสี่มีหกใช่ไหม
คง ครับ อ่าครับหนึ่งหกเจ็ดมั้งใช่ไหมหรืออะไรที่ให้ไปไม่มาสิบหน่วยอ่ะ
หนึ่งสี่หนึ่ง หนึ่งสี่หก
อ่าหนึ่งสี่หกโอเควันนี้มันมันได้สี่ตัวหนึ่งสี่หกเจ็ดแต่ให้ไป แต่ให้เป็นหนึ่งสี่หกนั่นแหละไม่มาไม่มาสิบหน่วยแน่นอนครับ
อืมบนนี่ไม่มาสิบหน่วยให้เห็นแน่นอนเนาะ
อืม ครับ
จ้ะ
แต่หลักหน่วยมาวางสี่ห้าแปดเนี่ยเอาให้มันเต็มสามตัวเฉยๆไง อืมความจริงจะวางสองกับสองไอ้ห้ากับแปดนั่นแหละ
อืม ค่ะ จ้ะ
แล้วก็ดึงแปดตัวเดียวอันนี้เอาสามตัวดึงสองตัวแล้วดึงตัวเดียว
อืมค่ะ
ครับ
โอ้เนาะ
หาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยครับสามใบนี้
รีบหาไปเลยเนาะไม่แน่นะเลขเลขห้าแปดนี่ก็ดังทุกงวดเลยนะสองแปดนี่ก็ซื้อยากนะ
อืม ผมผมได้ห้าแปดมาสามใบแล้วรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
โอ้สาธุสาธุเนาะยังว่าแต่ว่าถ้าสายวิ่งนี่วิ่งได้เลยเนาะแปดตัวเดียว
ครับผม วิ่งได้เลยครับผม
จ้ะยังไงก็เห็นแน่ๆเนาะ
อืม เห็นแน่นอนครับ
จ้ะ
สัญจรภาคเหนือแปดไม่พลาดแน่นอน
อืมค่ะหวยออกวันอาทิตย์เนาะ
ครับผม
จ้ะอ้าวยังไงก็รอเหมือนเดิมรอฟันโค้งสุดท้ายว่าอ่าหลักหลักสิบเนาะเรายังไม่นั่นเราฟันแค่หลักหน่วย
ครับ หลักสิบเดี๋ยวฟันให้อีก
จ้ะรอหลักสิบ
หนึ่งตัวหรือสองตัวนี่แหละ
จ้ะรอหลักสิบแล้วก็รอว่าโค้งสุดท้ายจะฟันให้เหลือประมาณไหนแต่ก็ให้จับตาที่ชุดเต็มเนาะเผื่อใครชอบก็สามารถเล่นได้
ครับ ครับครับชุดเต็มครับแล้วช่วงสุดท้ายก็จะเป็น ชุดหนักให้ชุดเดียวแล้วก็จะวางสามตัวให้หกชุดตามสูตรมันถ้ามันเข้า
ค่ะ จ้ะค่ะ
ครับผม
ค่ะโอเค
ครับ
ยังไงงวดนี้ก็ให้เฮงปังๆเนาะยังไงก็นั่นแหละตามนั้นแหละใครสงสัยอะไรก็ตามเบอร์โทรได้เนาะ
ครับผมยังไงคิดว่าสูตรวันนี้น่าจะรักษาหน้าเจ้าของสูตรมั่ง
ค่ะ อ๋อก็ยังเดินดี
ขอเอฟ ซี กลับคืนมาหน่อย เอฟ ซี น้อยจังเลย
ค่ะค่ะโอเคโอเคไงก็
เดี๋ยว
รวยๆเฮงๆเนาะจ้าจ้าขอบคุณมากๆค่ะจ้าสวัสดีค่ะ
ครับ ครับผม ครับครับสวัสดีครับ
สาบนาจะทวนตัวเลขให้ฟังอีกเทียหนึ่งเด้อค่ะสำหรับเซียนปากช่องเนาะค่ะเลขล็อกมหารวย คลิปนี้เนาะค่ะเพิ่นจะสรุปหลักหน่วยให้เหลือตัวเดียวโคโลพี่น้อง หน่วยบนนี่เพิ่นให้มามีสี่มีห้ามีแปด ย้อยลงมาเหลือห้ากับแปดแล้วก็วิ่งไปที่แปดตัวเดียวคือ แปดตัวเดียวอยู่หลักหน่วยพี่น้องจ้าเพิ่นจับให้สามหางคือสองแปดสามแปดและห้าแปดเท่านั้นเอง สามคู่จ้ะ ฟันให้ สามคู่เลยวิ่งบนฟันไปที่แปดติดแปดจังไหนก็ได้เงินเพิ่นว่าจ้ะ เลขไม่มาด้วยกันหลักสิบหน่วยไม่มาด้วยกันหลักสิบหน่วยบนมีหนึ่งมีสี่มีหก มีซึ่งมีหนึ่งมีสี่มีหกเด้อจ้ะ สำหรับตัวเลขไม่มาด้วยกันเนาะค่ะแถวแต่ละแถวบ่มานำกันเด้อจ้ะศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ไม่มาด้วยกันไม่สามารถกอดคอกันมาได้มาได้แค่ตัวใดตัวหนึ่งเนาะจ้ะแล้วก็ถอยข้างสองแถวข้างล่างคือมีหนึ่งมีสองมีสี่มีเก้าจ้ะฟังในคลิปที่ทั้งเซียนปากช่องเป็นเว้าสู่ฟังเด้อจ้ะอันนี้คือบทสรุปหลักหน่วย คลิปหน้าต่อไปเพิ่นจะสรุปหลักสิบให้จ้ะแต่ว่าอันนี้ชุดเต็มเนาะค่ะที่สาบนาลงไปตั้งแต่ก่อนหน้านั้น จ้ะอันนี้ชุดเต็มจ้ะกะพิจารณาเบิ่งค่ะหลักสิบหลักหน่วยเพิ่นเดินดีเด้อค่ะแต่ว่างวดวังหันที่เพิ่นโค้งสุดท้ายคือเพิ่นตัดให้น้อยหางเพิ่นเลยตัดออกจ้ะกะตามตามนี้เนาะจ้ะอันนี้คือต่องวดเด้อค่ะชุดเต็มต่องวดอันนี้คือชุดสรุปหลักหน่วยบน เด้อจ้ะผู้ใดสงสัยหยังก็โทรไปหาเพิ่นได้ที่ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด แปด สี่ หนึ่ง สาม สามเนาะค่ะ ติดต่อทางเซียนปากช่องเนาะค่ะเลขล็อกมหารวยได้เลยเด้อจ้ะ ค่ะอยากสอบถามหยังเพิ่นโดยตรงค่ะรอค่ะรอฟังว่าเพิ่นจะสรุปอ่าหลักสิบบนนี่เหลือตัวใดแล้วเพิ่นจะจับให้คือฟันไปที่เม็ดเดียวเลยรอคลิปโค้งสุดท้ายเนาะค่ะมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นน้ำเด้อจ้ะ เอานี่ค่ะอันนี้คือสรุปหลักหน่วย แคปหน้าจอเลยจ้าอ่านให้เข้าใจเด้อค่ะเลขไม่มาหลักสิบหลักหน่วยบนมีหนึ่งมีสี่มีหกเลขไม่มาด้วยกันบนเนาะจ้ะ แต่ละแถวนี่สิบ่สามารถมานำกันได้เนาะค่ะก็ตามนี้ มาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะเอาบ่บอกหลายไปเฮงๆรวยๆปังๆสู้ขู่สู้คนเงินไหลกองทองไหลเขาไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ